오늘도 보내요.
รับน้ำอะไรก่อนครับ
เฮ้ยน้องมีน้ำอะไรกินบ้างวะที่เนี่ย
น้ำมีทุกอย่างนะครับน้ำเปล่าน้ำไวน์ก็มีครับเบียร์ก็มีครับ
Hey baby, what do you want to drink?
Hmm?
You can tell him what you want to drink.
I'm fine. <laughs> You know.
Water.
You fly
Yeah, water. Yeah.
You mean fly?
<laughs> No, I'm fine.
โอเค
Just water. You know, just water.
Water water plus.
Just water.
For me, do you have wine for me? Wine?
Yeah, why, sure.
Red wine.
Sure, sir.
อ่า
Sure, sir.
เอ้ยน้องชาย
ครับผม
พอดีเด็กพี่ปวดฉี่ว่ะ You wanna go pee pee, right?
อ๋อ
Pee, yeah.
Pee pee โอเคน้องไปเป็นการ์ดหน่อยได้ไหม
<laughs>
ได้ครับ
อย่าให้เด็กพี่เดินหลงได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
ส่งถึงห้องน้ำนะ
ได้ครับ
อย่าทะลึ่ง อย่าแบบละลาบละล้วงเข้าใจปะยืนห่างๆ
ครับผม ได้ครับ
โอเคโอเค you go with my security, my security, yeah.
รับทราบครับ Please.
Are you okay with this security?
Yeah, he's fine.
If you not okay, you tell me. I will tell he like fire,
โอเค
fire.
ครับ I'm okay. Oh, why?
ไอ้น้อง วายอะวายป้อนไม่รู้ได้ไหมป้อนป้อนอะ
จะดีเหรอครับ
ป้อนเลย พี่อยากโชว์สาว
ไม่ดีมั้งครับ
ป้อนเลย
พอก็ได้ครับ
ป้อนพี่เลย
ครับ
อืมอย่าโดนตัวนะ
Excuse me, excuse me.
อย่า โดนตัวนะ
อ๋อขอโทษ
ห่างๆนะห่างๆห่างๆแล้วปล่อย
ครับ
ห่างๆแล้วปล่อยห่างๆโอเค
นี่ดีกว่าครับ
เดี๋ยวเสื้อพี่เลอะ
อ๋อ
ผูกเลยผูกก่อน
รออาหารเราสักครู่นะครับ
ไอ้น้อง
ครับ
แล้วเดี๋ยวไอ้วันเนี้ยพี่จะพาแบบไปปาร์ตี้แล้วก็ชีวิตพี่ก็ไม่มีใครพี่คนเดียวผู้หญิงสองคนไปกับพี่ป่ะเกาหลีสองคนพี่ผู้ชายคนเดียว
อ๋อพอดีผมต้องทำงานครับ
ได้เงินเดือนเท่าไหร่วะ
อ๋อเป็นความลับบริษัทครับ
เอางี้ความลับบริษัทใบหยกใช่ไหม
ครับผม
ไปกับพี่เดี๋ยวพี่ซื้อเองตึกเนี้ยขอแค่น้องไปกับพี่เดี๋ยวพี่ซื้อเอง
มีผู้หญิงเยอะเหรอครับผม
ผู้หญิงตอนนี้ผู้หญิงสองคนพี่หนึ่งคน
อ๋อไม่ค่อยสะดวกครับพอดีผมมีครอบครัวครับมีภรรยาแล้วครับ
โอ้ยไม่รู้ไม่มีใครรู้ไปกับพี่ private น้อง
ผมไปไม่ได้จริงๆครับ
พี่เคลียร์ได้หมดเอาง่ายๆพี่เคลียร์ได้หมดเจ้าของตึกเพื่อนพี่ลูกชายอะ
ไม่ไปเดี๋ยวครับ
เฮ้ยน้องแล้วไอ้ไลน์บุฟเฟ่นี่คือพี่ต้องไปตักเองเหรอวะ
ครับผม เอาเดี๋ยวตักมาให้ก็ได้ครับหรือว่าจะเดินเองก็ได้ครับไปลองเดินดูก็ได้ครับ
เอางั้นเดี๋ยวพี่เดินดูก็ได้แต่ว่าระหว่างนี้ก็ฝากดูแลเด็กพี่หน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
I will come back.
Okay.
Okay, I will come back.
Yeah.
Can I kiss? No, cannot.
Thank you so, so much. Go party with me. Go party with me.
I cannot go.
No, please go.
Sorry, I have family. I have wife. Okay.
No, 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 no. You can go. Go with me.
My wife my wife at home.
No.
I cannot go. Sorry.
Oh, you should go with me.
Sorry.
Go party.
I will bring food for you, okay? I cannot go.
No.
Sorry.
You can go.
Sorry.
You can go.
감사합니다.
Go, please go.
감사합니다.
사랑이야. 내가 배운 사랑이야.
ให้น้อง คุยกับพี่ดิ
ครับ
สาวเยอะนะเว้ย
ผมไปไม่ได้จริงครับ
ไปไม่ได้ได้ไงตอนนี้ผู้หญิงสองคนผู้ชายคนเดียว
ผมต้องกลับบ้านไปหาภรรยาครับ
เอาไงน้องพี่พูดตรงๆเลยนะไปฉางให้พี่หน่อยไปแบ่งอะ
ช่าง
ไปแบ่งคู่อะจะได้ครบคู่
อ๋อผมไปไม่ได้จริงครับผมรักภรรยามากครับผม
รักภรรยา
ใช่ครับ
เฮ้ยเป็นผู้ชายแท้มันต้องกล้าเลยเว้ยใจมันต้องกล้าเลยดิ
ผมขอโทษด้วยครับพี่ผมไปไม่ได้จริงครับ
เฮ้ยเสียชาติเกิดเว้ย
ขออนุญาตกลับก่อนนะครับ
ไล่ออกอย่างนี้ไล่ออก
ฮัลโหล
เมียจ๋า
หืม
กำลังกลับบ้านนะหิวข้าวมากเลย
โอเค เอาไข่เจียวไหม
เอาข้าวไข่เจียวก็ได้กินง่ายๆนะ
โอเคโอเค
กำลังกลับบ้านนะบอกลูกๆว่าคิดถึงนะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคครับ
ขับรถดีๆ
โอเคครับ
เจอกัน